เปิดตัวแล้วค่ะสำหรับภาพยนตร์เรื่องของแขกนะคะ เดี๋ยวให้พูดแบบสั้นๆหน่อยค่ะ สิ่งที่แบบคนดูแล้วแบบจะได้ทัชกับภาพยนตร์เรื่องนี้
ผมไม่ได้ยินผมไม่ได้ยิน
เรื่องนี้ค่ะพูดถึงอะไรของ
เรื่องนี้
อ่าความ
อะไร
แขก
น่าสนใจเป็นไงบ้าง
อ๋อ
อ๋อเรื่องเรื่องนี้
ครับเรื่องนี้
สั้นๆนะคะ
พูดถึงอะไรครับ
อ๋อโอเคเรื่องผมผมตอบนะโอเคครับก็ภาพยนตร์เรื่องนี้ครับเป็นชื่อเรื่องของแขกนะครับจะพูดถึงเรื่องของไสยศาสตร์มนต์ดำ
ค่ะ
ที่เกี่ยวข้องกับ อิสลามมุสลิมอะไรนี้ครับแต่ว่า ตามตามความเป็นจริงแล้วมันก็เป็นสิ่งที่มัน ไม่ไม่สมควรที่จะไปยุ่งเกี่ยวแต่ว่าในภาพยนตร์เรื่องนี้เราเรามีเปิดมุมมองในเรื่องของโลกไสยศาสตร์ที่ทุกคนอาจจะยังไม่เคยได้เห็นในประเทศไทยอาจจะคุ้นเคยกับของเขมรของ ของอะไรบ้างพวกนี้แต่ของแขกอาจจะยังไม่เคยเนี่ยเป็นสิ่งที่ทุกคนจะได้เห็นว่ามันเป็นภาพยนตร์แนวใหม่ที่ทุกคนจะได้เห็น
นักแสดงเห็นว่าได้ลงไปถ่ายทำที่จังหวัดนราธิวาสด้วยเหรอคะเป็นไงบ้างอาทับทิมก่อนก็ได้ค่ะ
ได้ค่ะก็ประทับใจมากค่ะคือดีใจมากๆเลยก็คือโดยส่วนตัวแล้วอะ อืมพอเรามีโอกาสได้ลงไปทำงานที่นั่นแล้วอยู่แบบยาวๆครึ่งเดือนอะไรอย่างเงี้ยเลยค่ะเราก็เลยเหมือนแบบได้ซึมซับบรรยากาศวัฒนธรรมของพี่น้องสามจังหวัดชายแดนภาคใต้โดยเฉพาะจังหวัดนราธิวาสนะคะจะบอกว่าทุกคนน่ารักมากจริงๆชาวบ้านน่ารักให้การต้อนรับที่ดีมากๆแล้วก็อาหารอร่อยที่เที่ยวสวยคือ ถ้ามีโอกาสจริงๆอยากให้ทุกคนไปเที่ยวนะนี่แทบจะเป็นแบบตัวแทนการท่องเที่ยวนราธิวาส
เน้นเน้นเน้น
ตกตก
เน้นอาหารอร่อยครับ
อยู่แล้ว
ตกลงไปเที่ยวหรือว่าไปเล่นไปทำไปถ่ายหนัง
เออ
ไปไปถ่ายหนังแต่ว่าอยู่ยาวพอเราแบบอยู่ยาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลย
อ๋อโอเค อ๋อ
แต่ว่าทับทิมทับทิมชิมมาหมดแล้วใช่ไหมชิมมาหมดแล้วใช่ไหม
มีโอกาสได้ไปสัมผัสบรรยากาศ
จริง
ทุกร้าน
ก็ถามได้ว่าร้านไหนอร่อย
จริงป่ะ
เนี่ยพิมซื้อโรตีมาด้วยแบ่งกัน
นั่นไงล่ะ
เออแบ่ง
อ่า
อ่ะก็พูดถึงหนังเรื่องนี้ค่ะ
แบ่งกัน
ค่ะ
ยังไงบ้างหนังนี้น่าดูยังไงบ้าง
อ๋อครับอ่าก็ภาพยนตร์เรื่องของแขกก็อย่างที่คุณกำบอกนะครับคือเป็นเรื่องราวที่ไม่เคยได้เห็นมาก่อนในในภาพยนตร์ไทยนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องแรกเลยงั้นผมรู้สึกว่าเออภูมิใจมากนะครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของภาพยนตร์ของแขกอยากให้ทุกคนเข้าไปดูในโรงภาพยนตร์ครับแล้วก็ไปลุ้นกันว่าของแขก คืออะไรนะครับ
คุณกับจัดเรทสิบห้าบวกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
นี่มันนั่นหมายความว่ามันต้องมีความสะพรึงระทึกขวัญอะไรแบบนี้เลยต้องเตรียมตัวเตรียมใจเลยใช่ไหมคะคุณ
อืมจาก teaser trailer ทุกคนเห็นก็ในระดับหนึ่งนะ
ค่ะ
ผมว่าต้องไปดูในโรง มันจะมีอะไรหลายๆอย่างที่ทุกคน มันต้องเด็ดสิบห้า ใช่ไหม
สาวสวยที่มาในชุดฮิญาบวันนี้ค่ะเป็นไงบ้างรู้สึกว่าอยู่ใน
ค่ะคุณ
character ตลอดเลย
จริงเหรอ
เออดูตาเธอดูอ่ะเออ
จริงๆก็เป็นครั้งแรกในชีวิตค่ะที่มาในโครงฮิญาบเล่นเป็นสาวมุสลิมเต็มตัวนะคะ ก็ทุกซีนที่ได้เข้าโมถือว่าโมเต็มที่แล้วจริงๆฝากดูด้วยค่ะ
ในเรื่อง บทเราเป็นยังไงบ้าง
นัสลีนก็เป็นสาวมุสลิมซึ่งก็จะมีเบื้องลึกเบื้องหลังกับพระเอกเนี่ยนะคะ ประมาณนั้นแล้วก็ เรื่องของนัสลีนก็เกี่ยวกับของด้วยอะไรแบบนี้
ต้องไปหาคำตอบกันในโรงภาพยนตร์ครับ
ใช่ใช่ยังยังยังไม่อยากจะ spoil
ใช่ คือถ้าโมพูดอ่ะ
ครับ ใช่
คือถ้าพูดไม่ได้
ก็เฉลยใช่ไหม
พูดยากพูด
โมโมห้ามพูด
เฉลยใช่ไหม spoil
พูดไม่ได้พูดไม่ได้ก่อนพูดไม่ได้ก่อน
โมต้องนั่งยืนสวยๆวะเออนั่นแหละ
ค่ะ
อะไรนะครับพูดถึงเพลง อ๋อเพลงประกอบภาพยนตร์ก็เพลงนี้อาจจะดูทันสมัยร่วมสมัยกับเด็กรุ่นใหม่เนาะแต่ว่าเนื้อหามันก็พูดถึงเรื่องของเงามืดที่ซ่อนเร้น ที่เราอ่ะอาจจะแบบ เขาเรียกอะไร เราไม่รู้เลยว่าสิ่งที่อยู่ในมุมมืด แล้วมันจะทำร้ายเรายังไงบ้างบางทีเราอาจ เอาตัวรอดจากมันได้ไหมความมืดมันคือสิ่งที่ปกคลุมความน่ากลัว เราก็เลย ภาพยนตร์เนื้อเพลงประมาณ
มีใครอยากเพิ่มเติมอะไรอีกไหมคะหนังเรื่องนี้ได้ดูวันที่
พี่สนหมอผีนิดนึงหมอผีหมอผี
นี้
อ่ะพี่สนพี่
หมอผีหมอผี
อ่ะพี่สอนอุ้ย
สนอ่ะ
ครับก็
อยู่เงียบตั้งนาน
ก็อีกอีกด้านหนึ่งนะครับของความบันเทิงใน แบบรูปแบบสามจังหวัดชายแดนแบบพี่น้องมุสลิมนะครับมาในความน่ากลัวหน่อย แต่ว่าในความน่ากลัวเราก็แฝงความสวยงามของสถานที่ต่างๆนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกบนเวทีนะฮะ อย่ารับอย่ารู้อย่าลองแต่สำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้ต้องรับ ต้องรู้ต้องลองไปดูครับผม
อ่ะครับ ก็
หนังในรอบแปดปี
ในรอบแปดปีค่ะ แล้วก็เหตุผลที่ไม่ควรพลาดของแขกค่ะ
อ๋อ ครับผมก็บอกตรงนะครับว่าพอพอผู้กำกับติดต่อมาเพียงติดต่อมาแล้วบอกชื่อเรื่องว่าของแขกเนี่ยโอ้โหผมแบบสะดุดเลยอะเรารู้สึกว่าเราอยากเราอยากเล่นเรื่องนี้เพราะรู้สึกว่ามันมันแปลกนะครับแล้วพอมารู้ว่านักแสดงร่วมเนี่ยเป็นทัพทิมเป็นน้องโมแล้วก็มาเจอสนนี่อีกแล้วก็เจอกินเนียด้วยคือมันแบบครบทีมชยานะครับใครที่เป็นแฟนคลับชยาหรือว่าจอมขมังเวทที่ผมเคยเล่นไว้ก็ต้องมาดูเรื่องของแขกครับเพราะว่ารับรองเลยว่าเป็นผลงานคุณภาพการันตีด้วยทีมงานนักแสดงทุกคนเลยแล้วก็ผู้กำกับด้วยนะครับแล้วก็ผมรู้สึกว่ามันเป็นผลงานที่เรารู้สึกภูมิใจอ่ะเพราะว่าเราได้ร่วมร่วมทำงานกันจริงๆเนาะจริงๆเนาะ
ใช่ใช่
อันนี้คือแบบบอกเลยว่ามันมันไม่ใช่แค่
โอ้โห มันไม่ใช่แค่เฉพาะช่วงเวลาของการถ่ายทำไง
อ่า
หรือก่อนถ่ายทำแต่นี่ยันจนโพสต์อะพี่กอฟโทรจนแบบผมแบบคุยกันแบบผมไม่รับโทรศัพท์เลยเพราะว่า
คือเขาไม่ไหวแล้วครับเพราะว่าผมบอกว่าเฮ้ยเฮ้ยผมช่วยอะไรอีกไหมอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเฮ้ยผมอยากให้ออกมาดีไงคือเพราะรู้สึกว่าคือแปดปีที่เราหายไปอะฮะแล้วนี่เป็นเป็นเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกที่เรากลับมาเราไม่อยากที่จะแบบว่าให้คนดูรู้สึกว่าเอ้ยหายไปแปดปีเนี่ยโอ้โหเรากลับมาด้วยด้วยผลงานแบบนี้เหรออะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเราควรจะกลับมาใช่ไหมส่วนคือเราควรจะกลับมาด้วยผลงานที่มีคุณภาพแล้วผมการันตีเลยว่าเรื่องนี้มีคุณภาพแน่นอนนะครับไม่แพ้เอาง่ายๆไม่ไม่แพ้หนังไทยเรื่องอื่นไม่แพ้เผลอๆจะไม่แพ้หนังฝรั่งด้วยอ่ะบางเรื่อง
ใช่ พี่กอฟก็ทุ่มเทมากครับผมเรื่องนี้เอายอมรับจริงๆว่าผมไม่เคยเจอนักแสดงคนไหนที่แบบ
อ่า
เต็มที่อ่ะเต็มที่แบบแบบแบบหมายถึงว่านอก
เขาเขาควบตำแหน่งผู้ช่วยผู้กำกับด้วย
นอกสายทำ อ๋อผู้ช่วยผู้ช่วยไงเขาเขาไม่ได้ทำแค่นักแสดงอ่ะผมต้องจ่ายค่าตัวผู้ช่วยด้วยไง
เอ๊ะใช่ถูกต้องครับถูกต้องต้องจ่ายครับ
แล้ว
มีการโยกกันเหมือนแบบเหมือนทีมวอลเลย์บอลอ่ะพอพอผู้กำกับไปไปเป็นตากล้อง
ใช่
อืม
อันนี้ก็จะกำกับแทน
อ่ะครับผมใช่ใช่
ใช่ โยกกันไปโยกกัน
ใช่ <laughs> แต่สนุกครับสนุกคือต้องไปดูครับต้องไปดูบอกเลยว่าต้องไปดูในโรงภาพยนตร์นะครับแล้วก็ตอนนี้โอ้โหทางต่างจังหวัดจองไปแบบเกือบเต็มเนาะหลายหลาย
รู้สึกว่ารู้สึกว่าโซเอาโซเอาไปแล้วด้วยนะ
โซเอานี่คือหลายจังหวัดเลยนะครับ
โซเอาแล้วครับ ใช่ครับ
ก็อยากให้ทุกคนนะไปไปไปดูกันพรุ่งนี้
บางจังหวัดใช่บางจังหวัดโซเอา
ไปเจอกันนะครับยี่สิบแปดคือพรุ่งนี้แล้วนะครับในโรงภาพยนตร์ไปเจอกันกับความลึกลับของของแขกครับ
ครับครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
เสิร์ฟหน่อยนะคะ